สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงการ ใช้ iPad ของเรานะครับ ในการพอตข้อมูล การทดลองนะครับ บางครั้งเนี่ยเรามีแค่ iPad แค่เครื่องเดียวนะครับบนจออาจารย์ตอนนี้นะครับ เราก็อาจจะมี Google Sheet นะครับคือตัวนี้นะครับแล้วก็ Excel วันนี้ใน iPad อาจารย์ขอใช้ Excel นะครับ เพราะว่าพยายามใน Google Sheet แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ บางครั้งเนี่ยเรามีข้อมูลแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น Google Sheet นะครับ หรือว่าถ้าอันนี้บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีข้อมูลแกน x นะครับ ก็คือเป็นค่า r นะครับ แกน y เป็นลิตรต่อมิลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หา การทดลองมานะครับ <coughs> แล้วก็ได้เส้นแนวโน้มนะครับ แล้วก็ให้โชว์ 1.64 นะครับ x นะครับ อันนี้เป็น linear นะครับ การประมาณค่าเป็นเส้นตรงนะครับ บวก อันนี้จุดตัดแกน y นะครับ เป็น 3.15 นะครับ แล้วก็ค่า r square เข้าใกล้ 1 นะครับ สมมุติว่า เราใช้บน iPad เนาะ เราจะทำบน Excel นะครับ ถ้าเป็น iPad เนี่ยครับ แต่เราอาจจะไม่ได้รูปที่สวยงามเหมือนกันนะครับ ทีนี้ เราต้องเช็คดูนะครับ รูปเราอาจจะไม่สวยงามนะครับ เห็นนะครับ มันขยับไม่ได้โอเค โอเค ลองดูก่อนนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ขยายได้แล้วนะครับ จะมีสูตรตรงนี้นะครับ สูตรตรงนี้ที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้เป็นค่า linear นะครับ การประมาณค่าที่เป็นเส้นตรง <laughs> นะครับ linear estimate นะครับ แล้วก็ค่า y ก็คือตัวนี้ แล้วก็ค่า x คือตัวนี้นะครับ แล้วก็มีค่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้นะครับ ได้เนี้ย ก็คือได้เท่าๆกันนะครับ 3.15 เนาะ นะครับ ได้สมการตัวนี้ r square คือตัวนี้นะครับ 0.99 นะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับ 1 นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่า r นะครับ อันนี้ r square นะครับ โอเค เราจะทำอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดูที่สูตรก่อนนะครับ สัมประสิทธิ์ 2 ตัวนี้มาจากสูตรนะครับ linear estimate แล้วก็ค่า y กับค่า x นะครับ แล้วก็ค่า r r square นะครับ ค่า r เนี่ยก็คือมีสูตรว่าตัวนี้นะครับ correlation นะครับ C O O R E L แล้วก็ค่า y ค่า x เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือค่าตรงนี้นะครับ ยกกำลังสองนะครับ ค่าตัวนี้ยกกำลังสองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองทำดูนะครับ สมมุติว่าเรามี iPad นะครับ แล้วเราก็ใช้ Excel นะครับ ไปที่ชีต2ก่อนนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ตัวนี้ไว้นะครับ เราเรียง x กับ y ไว้นะครับ แล้วก็ลองไฮไลท์ไว้ ลอง insert ดูนะครับ ก็มีชาร์ตนะครับ คลิกที่ชาร์ตนะครับ คลิกที่ชาร์ตแล้วก็ดูที่ scatter นะครับ scatter แล้วก็เลือกตัวนี้แล้วกันเนาะก็จะได้ประมาณนี้มาเลยนะครับ เช็คหน่อยว่ามันเป็น x กับ y ที่เราสนใจไหมนะครับ บังเอิญว่าถูกแล้ว x แล้วก็ y นะครับ ทีนี้จะมีเครื่องหมายตัวนี้ add element เนาะแล้วก็ trend line linear มันก็จะ add ขึ้นมาอย่างนี้ให้นะครับ แต่ทีนี้ตรงนี้นะครับ เราอาจจะต้องใส่สูตรเข้าไปเองนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่สูตรนะครับ เครื่องหมายเท่ากับนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ สูตรก็คือ linear ใช่ไหมครับ estimate เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเห็นไหม re เนี่ย estimate นะครับ เราลองเลือกสิมันก็จะบอก known y นะครับ เราก็ลองเลือกดู known y เลือกไล่ลงไปอ๋อไล่ให้ถูกนะครับ ค่อยๆทำนะครับ แล้วก็ known x ใช่ไหม แล้วก็คลิก known x ไล่ลงไปนะครับ ใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ constant พวกนี้ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ ลบออกนะครับ นี่ใส่สูตรเข้าไป 2 อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ linear estimate ตัวนี้นะครับ แล้วก็เคาะ enter เนาะโอเค ก็จะได้ 2 ค่านี้มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นะ ได้ 2 ค่านี้ออกมาเลยนะครับ และทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ขยายประมาณนิดนึงนะครับ r square นะครับ correlation เนาะ เท่ากับนะครับ เท่ากับ c correlate นะครับ มันเลือกให้เลยนะครับ x กับ y นะครับ เอา y ก่อนนะครับ ติ๊กอันนี้ก่อนนะครับ เป็น B2 ถึง B6 สมมติเราจะพิมพ์ก็ได้นะครับ เราก็เลือกเอาก็ได้นะครับลากลงไป B2 ถึง B6 นะครับ อยู่ที่ความชำนาญของเราด้วยนะครับ Array 2 ก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ A2 ถึง A6 นะครับ correlation ของ 2 ตัวนี้ แล้วก็เคาะ enter นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเท่ากับเซลล์ก่อนหน้ายกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสองโอเค ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับชีต1กับชีต2นี่จะเหมือนกันนะครับ อาจารย์ทำซ้ำนะครับ ก็คือได้ ตัวนี้ความสัมพันธ์ของเขาก็คือแกน y นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือ y อันนี้คือ x นะครับ y ก็จะเท่ากับ 1.641x นะครับ บวกกับ 3.15 นะครับ r square ก็เท่ากับ 0.99999 เยอะมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเทียบเคียงกับคำนวณอื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะละเอียดกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ ทีนี้บางครั้งเนี่ยการทดลองเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เรามีชุดการทดลองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองฟิตตัวนี้ดูความเข้มข้นกับเวลานะครับ แล้วก็ตัว r square จะเป็น 0.8 อันนี้ไหมนะครับ โดยใช้ตัว Excel นะครับ ตัว Excel นะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ อ่ะ มาดูก่อนนะครับ เรามาชีต3เนาะ ทีนี้ก็ก่อนที่เราจะทำก็ลองไฮไลท์ตัวนี้ก่อนนะครับ ไฮไลท์ให้เป็นทึบนะครับ insert ใช่ไหม chart นะครับ เราเลือกชนิด scatter นะครับ เลือกแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าอันนี้คือสิ่งที่เราได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้นะครับ อ่ะ ไปไหนละ ลบนะครับ อ่ะ ย้ายกลับไป ลองขยายดูนะครับ อันนี้เวลาคือแกน x นะครับ แล้วก็ความเข้มข้นคือแกนนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะหาเส้นตรงเนาะสมมุติเราจะหาเส้นตรง คลิกก่อนนะครับ ขยับนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ก่อนนะครับ Home ก่อน Insert chart type โอเค เลือกแล้วนะครับ chart นะครับอ่ะ คลิกที่ chart นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ chart นะครับ ทีนี้ add element เนาะเราดูเส้นแนวโน้มเฉยๆ แต่ว่ามันจะไม่โชว์นะครับ จะเห็นว่าความสัมพันธ์ที่เป็นเส้นตรงเนี่ย มันจะไม่ได้เข้าใกล้มากนะครับ สมมุติว่าเราใช้สูตรเหมือนเดิมเนาะ ตัวนี้นะครับ สูตรเหมือนเดิม ก็จะเป็น linear estimate นะครับ linear เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ linear estimate เลือกเลยอันแรกนะครับ known y นะครับ known y คือตัวนี้นะ known y นะครับ เลือกให้ได้นะครับ แล้วก็เลือกไล่ลงมานะครับ โอเค known y นะครับ ถึง C8 ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ถึง C9 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ known y ก็คือ C3 ถึง C9 นะครับ C3 ถึง C9 known x นะครับ ตัวนี้ก็เลือกนะครับ ไล่ลงมานะครับ 7 9 นะครับ ตัว constant นี้ลบออกนะครับ constant ลบออกนะครับ โอเค เราจะได้ความสัมพันธ์ออกมาแบบนี้นะครับ พอเราเคาะ enter ปุ๊บนะครับ ติดลบ 0.97 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ 0.84 นะครับ ลองดูซิว่ามันใช่ไหมนะครับ 0.97 0.84 เห็นไหมครับ ทีนี้ r square ของเรานะครับ ก็มาดูนะครับ ว่าจำได้ไหมครับ r square ของเราก็คือ correlation เนาะอาจารย์ขอขยับนี้เป็นนิดนึงนะครับ r square ของเราก็หาค่านี้ก่อนนะครับใส่สูตรนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ correlation นะครับ นี่นะครับ C O O R C O R R E L นะครับ correlation แล้วก็มีตัว y นะครับ ตอนนี้เราเหมือนจะคล่องนะครับเดี๋ยวเราเลือกก่อนนะครับเอาตัวนี้ก่อนก็ได้โอเค มันนิ้วมันไม่ได้นะครับC8 C3 ถึง C8 แล้วกันเนาะC3 แล้วก็ C8 นะครับ ลองดู array 2นะครับ B8 B3 ถึง B8 อันนี้มันเลือกให้แล้วเห็นไหมครับ เราก็ลองเคาะ enter ลงไปนะครับ correlation ติดลบนะครับตัวนี้ โอเค ยกกำลังสองนะครับทีนี้ เท่ากับตัวนี้ ยกกำลังสองนะครับ ได้เท่าไหร่ ได้0อ๋อ สูตรอาจจะผิดนะครับ C3 ถึง C8 B3 ถึง B8 แต่อันนี้ก็คือมันไม่ได้ตรงชัดทีเดียวนะครับ ก็ลองดูนะครับ ดูใหม่นะครับ Correlation ไปดูสูตรอันอื่นก่อนก็ได้นะครับ โอเค คอมมาเนาะ คอมมา อันนี้ ก็คอมมานะ แต่ว่าสัมประสิทธิ์เนี่ยตรงนะครับ สัมประสิทธิ์เนี่ยตรงกันนะครับ ตัวนี้ 0.9 ลบ 0.97 แล้วก็ 0.84 นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ติดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะคำนวณที่เป็นตัวอื่นล่ะ สมมุติว่า อันนี้เอาเหมือนเดิมเนาะ เอาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ เหมือนเดิมนะครับ copy มานะครับ อันนี้สิ่งที่เราต้องการนะครับ อันนี้เหมือนเดิม ทีนี้จากนี้เราจะเป็น ln CA นะครับ ไม่ให้มันไอ้นี่นะครับ ln CA นะครับ โอเค นะครับ เราก็ต้องคำนวณนะครับ เราก็ต้องคำนวณนะครับ อันนี้อาจารย์ทำบน iPad นะ หน้าจอตรงนี้คือ iPad นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เท่ากับ ln เนาะ แล้วก็เซลล์ไหนอะ เซลล์นี้นะครับ แล้วเราก็ ลบไปนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ln 0.91 นะ มาดูที่ Excel ของเรา 0.91 นะครับ ทีนี้ ของ Excel นะครับ ก็เลือกสูตรไล่ลงไปนะครับ บังเอิญว่าวันนี้ใช้ โอเค ไม่ได้นะครับวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ <laughs> เลือกได้อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องใส่สูตรดีๆนะทำให้คล่องนะครับบังเอิญว่าอันนี้ โอเค อ๋อ โอเค จริงๆก็คือ อันนี้ก็ได้นะครับแล้วก็วางอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ paste ไปก็ได้นะครับอาจารย์ลากมันไม่ลงนะครับ copy cell แล้วก็วางนะครับ เนี่ยครับ ทำเร็วๆหน่อยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับมันก็จะแตกต่างจากคอมพิวเตอร์นิดนึงอันสุดท้ายเป็นลบ 0.39 นะครับเรามาดูที่ Google Sheet ของเรานะครับก็ได้นะครับทีนี้เราทำคำนวณเสร็จแล้วนะครับ คำนวณเสร็จแล้วจะได้ตรงนี้นะครับ อันนี้ linear อันนี้ correlation อ๋อมันต้องดึงลงมาข้างล่างด้วยนะครับ โอเคขอดูอันนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่8นะครับต้องเป็น9นะครับตัวนี้ด้วย ก็ต้องลากลงไปนะครับ โอเคลากขึ้นไปนะครับ โอเคแล้วเราก็เคาะ enter นะครับ โอเคอันนี้นะครับ ดูอันนี้ก่อนนะครับ โอเค ได้ 0.89 นะครับติดลบแล้วอันนี้ D6 ยกกำลัง2นะครับไม่แน่ใจว่าทำไมมันเป็น0นะ โอเคD11 นะครับอันนี้ โอเค enter ลงไปโอเค 0.8 นะครับทีนี้ได้แล้วนะครับอาจารย์ปรับสูตรให้แล้วนะครับ 0.8 อันนี้คือ r square นะครับตัวนี้คือ r square นะครับ r square อันนี้ก็คือเป็นเส้นตรงตัวนี้นะครับซึ่งจะเหมือนกับไอ้ตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูตัวนี้นะครับ มาดูอันนี้นะ ขั้นแรกสุดใช่ไหมครับเราก็ คลุมอันนี้ไว้ก่อนนะครับ คลุมไว้เลยนะครับ อยู่ที่ iPad ของเรานะครับคลุมไว้ก่อนนะครับคลุมไว้ก่อนนะ คลุมไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ insert ครับ insert chart นะครับ linear ไม่ใช่ scatter นะครับ scatter นะครับตัวนี้นะครับ scatter เลือกอันที่1นะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็เลื่อนลงนะครับ สมมติว่าเรามาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับก็คือเราพอตระหว่าง ln ca นะครับ ที่เป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ ln CA ละ ln CA นะครับ แล้วก็เวลาก็คือเป็นแกน y เอ้ยแกน x นะครับ แกน x เป็นเวลานะครับ แล้วก็หน่วยนาทีเนาะ แล้วนี่ ln CA นะครับ ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวชาร์ตนะครับ add element เนาะ ดูที่ชาร์ตก่อนนะครับ chart element trend line linear นะครับ มันก็จะเป็นขึ้นเส้นตรงแบบนี้ให้เรานะครับ ทีนี้เรามาหาตัวนี้ก่อนนะครับ สัมประสิทธิ์เนาะ ก็เท่ากับใส่สูตรนะครับ เท่ากับ เท่ากับ เปลี่ยนภาษาด้วย เท่ากับนะครับ linear นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเลย linear estimation นะครับเลือกเลยนะครับ known y y ก็คือตัวนี้นะครับ c 14ถึง 20 นะครับ นี่ก่อนนะครับ เราก็เลือกลงไปนะครับ คล่องแล้วตอนนี้นะครับ known constant นี่เอาออกก่อนนะครับ stat ก็เอาออกนะครับ known x นะครับ known x ก็คือตัวนี้นะครับ b 14ถึง 20 นะ ไล่ลงไปนะครับ โอเค แล้วเราก็เคาะ enter นะครับ จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ก็คือตัวนี้นะครับ แกน y นะครับ แกน y นะครับ แกน y อันนี้นะครับ อันนี้แกน y นะครับ อันนี้ y อันนี้ x เนาะ ก็จะได้เป็น ln ca เท่ากับนะครับ ลบ 0.41372 นะครับ t ก็คือเวลานะครับ บวกกับ 0.251234 นะครับ ก็คือค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ แล้วก็ r square ก็เดี๋ยวเราจะคำนวณตรงแถวๆนี้นะครับ นี่เหมือนกันเห็นไหมครับ 0.414 แล้วก็ 0.25 เห็นไหมครับ r square เป็น 1 เลยสำหรับอันนี้คำนวณโดยใช้ Google Sheet นะครับ อ่ะ มาดู r square ของไอตัวนี้นะครับ อันนี้เราเลื่อนไปก่อนเนาะ โอเค เอาตรงนี้ก็ได้นะครับ r square อ่ะ r square correlation เนาะ co เนี่ย double r นะครับ el นะครับ correlation แล้วก็มี array x นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เลื่อนลงไปนะครับ ถึง 20 นะครับ โอเค แล้วก็ array y นะครับ ถึง 20 นะครับ โอเคเคาะ enter นะครับ 0.99 แล้วก็เท่ากับตัวนี้ยกกำลังสองนะครับ ตัวนี้ยกกำลังสองโอเค อันนี้คือ r square นะครับ r square คือเป็นตัวนี้นะครับ เข้าใกล้ 1 เลยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวนักศึกษาลองไปฝึกฝนดูนะครับ ว่าจะทำได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ไว้ต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ